ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ไม่รู้อะไรเลย อยากทำกำไรจากการเทรดบนมือถือ ให้ได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท แค่ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว ก็เทรดทำกำไรได้ทุกวัน วันนี้แต้วมาบอกวิธีให้ค่ะ ดูคลิปนี้จบทำตามได้ทันที สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แต้วจาก Channel ต.แต้วชอบเทรด สำหรับคลิปนี้แต้วจะมาแนะนำเทคนิคดีๆให้กับเพื่อนๆ ใครที่สนใจเริ่มต้นการเทรด อยากหาเงินให้ได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท เพื่อนคนไหนที่ไม่เคยเทรดมาก่อน ไม่เคยสมัครมาก่อน หรือไม่รู้อะไรเลย ก็สามารถทำตามได้ เพราะแต้วจะสอนแบบละเอียดแบบจับมือทำเลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้ แต้วจะสอนเพื่อนๆเทรดบนมือถือ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเราสามารถเทรดทำกำไรได้ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว โดยเทคนิคที่แต้วจะสอนในคลิปนี้ ใช้เทรดบนมือถือได้ และช่วยเพิ่มอัตราการชนะให้กับพวกเรามากขึ้น ทำให้เรามีโอกาสทำกำไรได้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเทคนิคนี้ทำกันยังไง ก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแอปตัวนี้ก่อน ซึ่งมีชื่อว่า iq option โดยเพื่อนๆสามารถไปที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นโพสต์แรกที่แต้วปักหมุดไว้ให้ก็ได้ มันจะมีลิงก์อยู่ให้เราคลิกเข้าไป จากนั้นเขาจะพาไปหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ให้เราทำการติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ก่อน เมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เราทำการลงทะเบียน โดยการลงทะเบียนนี้ แต้วแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นอีเมลที่เพื่อนๆใช้จริงนะ เพราะจะต้องมีการยืนยันตัวตนในภายหลังค่ะ เมื่อเพื่อนๆทำการลงทะเบียนบนมือถือเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็จะได้หน้าตาของ iq option บนมือถือแบบนี้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ว่า iq option ทำเงินยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การทำกำไรกับ iq option เป็นการคาดการณ์ว่ากราฟที่กำลังเคลื่อนที่มาจนถึงเส้นแดงที่เป็นเส้นตัดสินนี้ กราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลง ถ้ากราฟจะขึ้นให้เราทำการกดขึ้นหรือคอปุ่มสีเขียว ถ้ากราฟจะลงให้เราทำการกด put หรือลงปุ่มสีแดง อย่างเช่นตรงนี้แต้วคาดการณ์ว่ากราฟที่กำลังเคลื่อนที่มาถึงเส้นสีแดงนี้ มันจะขึ้น แต้วก็เลยกดขึ้น ปุ่มสีเขียว จากนั้นแต้วก็รอให้กราฟเนี่ยเคลื่อนที่มาถึงเส้นแดง ว่ากราฟจะปิดจบตามที่เราคาดการณ์หรือเปล่า โดยเวลาที่ปิดจบนี้เราก็สามารถดูได้จากเวลาปิดตรงนี้ค่ะ ซึ่งเหลือเวลาอีก สิบ วินาที เพื่อเป็นการบอกหรือตัดสินว่าเราจะชนะหรือแพ้ อย่างตรงนี้กราฟจบบนจุดที่แต้วกดขึ้น แต้วก็เลยชนะ ได้กำไรมา เก้าสิบสองจุดสอง เหรียญ ซึ่งกำไรตรงนี้เราสามารถดูได้จากเงินลงทุนตรงนี้ที่เราลงทุนเข้าไป เราลงทุนไป หนึ่งร้อย เหรียญ กำไรที่โบรกจ่ายให้เราอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจะได้กำไรบวกกับทุนที่ลงไปเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ โดยเงินลงทุนตรงนี้เราสามารถใส่ทุนที่จะลงเองได้ อย่างสมมุติแต้วใส่ไป หนึ่ง เหรียญ แต้วได้กำไรอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าออเดอร์นี้ชนะ แต้วจะได้กำไรอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง เหรียญ แต่ถ้าสมมุติแต้วใส่เป็น สิบ เหรียญ กำไร เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต้วก็จะได้กำไรอยู่ที่ เก้าจุดสอง เหรียญ หรือถ้าแต้วใส่เป็น ร้อย เหรียญ แต้วก็จะได้กำไรอยู่ที่ เก้าสิบสอง เหรียญค่ะ โดยการเทรดนี้ก็มีให้เราเลือกเทรดเยอะแยะมากมายเลย เราสามารถเลือกคู่เงินเองได้ โดยไปที่ปุ่มบวกตรงนี้ จากนั้นเลือกเป็นดิจิตอล เราก็ดูสินทรัพย์ที่เขาเปิดอยู่ ถ้าคู่ไหนที่เปิดให้เราเข้าเทรดหรือขึ้นกำไร เราก็สามารถเลือกเทรดสกุลเงินหรือคู่เงินนั้นได้เลยค่ะ ส่วนอันไหนที่เขาเขียนว่าปิดแล้ว เราก็ไม่สามารถเข้าไปเทรดได้นะ อยากเทรดคู่ไหนก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ อย่างอันนี้ก็คลิก อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ก็จะได้คู่เงินของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี มาค่ะ โดยการเทรดก็จะมีทั้งบัญชีฝึกหัดและบัญชีจริง ซึ่งเราสามารถดูได้จากสามเหลี่ยมชี้ลงตรงนี้ บัญชีจริงจะเป็นยอดเงินสีเขียว ซึ่งเราจะต้องมีการฝากเงินเข้าไปจริงๆ ส่วนบัญชีฝึกหัดจะเป็นเงินสีส้ม ซึ่งตรงนี้เราสามารถเทรดได้ฟรี ถ้าหมดก็สามารถเติมได้ฟรีในพอร์ตเช่นเดียวกัน ดังนั้นการเทรดเราต้องเข้าใจว่าเป็นการลงทุนที่มันมีความเสี่ยง หากเพื่อนๆต้องการที่จะชนะหรือต้องการที่จะได้กำไร เพื่อนๆก็จะต้องมีความรู้ก่อน ซึ่งวันนี้แต้วก็มีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆ ซึ่งสามารถใช้เทรดบนมือถือได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นประวัติการเทรดล่าสุด ซึ่งเทรดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เป็นประเภทเงินจริง โดยเราเทรดเป็นดิจิตอล เพราะเทรดบนมือถือ ได้กำไรไป หกสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญ ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันสามร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าสูตรนี้หรือเทคนิคนี้ทำเงินยังไง ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการตั้งค่าแท่งเทียนและตัวชี้วัดตามแต้วก่อน เพื่อที่จะนำไปใช้กับเทคนิคนี้ค่ะ โดยอันดับแรกให้เราไปที่กราฟด้านล่างนี้ เลือกประเภทกราฟเป็นแบบแท่งเทียนตัวที่สาม แล้วเราก็จะใช้เป็นแบบสีเขียวแดง ก็คือแท่งเทียนสีเขียวสีแดงนั่นเอง จากนั้นให้ไปตั้งค่าแท่งเทียน เป็นแบบ หนึ่ง นาทีหรือ หนึ่ง เอ็ม เพราะเทคนิคนี้เราต้องใช้แท่งเทียน หนึ่ง นาทีนะ จากนั้นให้ไปทำการปิดการปรับมาตราส่วนอัตโนมัติตรงนี้ออก เพื่อที่เวลาซูมเข้าหรือซูมออกแท่งเทียนมันจะได้ไม่เปลี่ยนเวลาค่ะพอแบบนี้เราก็จะได้หน้าตาแท่งเทียนที่จะใช้กับเทคนิคนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตั้งค่าในเรื่องของตัวชี้วัดกันต่อนะ โดยไปที่ข้างล่างนี้ตัวชี้วัด จากนั้นเลือกคำว่าตัวชี้วัดอันนี้ค่ะ หาคำว่าเส้นค่าเฉลี่ยหรือ moving average พอเพื่อนๆเจอแล้วให้เพื่อนๆทำการติดดาวหรือติดเป็นรายการโปรดไว้ก่อนตรงนี้นะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง พอเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆไปที่คำว่ารายการโปรด มันจะเซฟไว้ เราก็คลิกเข้าไป จากนั้นทำการตั้งค่าค่ะ ประเภทเป็น เอส เอ็ม เอ เหมือนเดิม ระยะเวลาให้เราใช้ค่ามาตรฐานก็คือ สิบสี่ แต่เราจะใช้สีแรกนี้ เอส เอ็ม เอ สิบสี่ เป็นสีขาวนะคะ จากนั้นสมัครใช้งานค่ะ อันนี้เราก็ได้เส้นแรกมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปตั้งค่าตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งค่ะ ไปที่ตัวเดิม เลือกตัวชี้วัด เหมือนเดิมค่ะ มาที่รายการโปรด คลิกเข้าไป คราวนี้เราจะใช้เส้น เอส เอ็ม เอ เหมือนเดิม แต่จะเปลี่ยนระยะเวลาตรงนี้เป็น ห้า และเราก็ขอใช้เป็นสีเหลืองนะ จากนั้นสมัครใช้งานค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการตั้งค่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ โดยไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิม แล้วก็เลือกคำว่าตั้งค่านะ จากนั้นให้เราติ๊กเปิดในเรื่องของใช้ตัวชี้นำกับทุกสินทรัพย์แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปเปิดคู่เงินอื่น ตัวชี้วัดหรือ indicator ที่เราตั้งค่าไว้มันจะได้ตามไปด้วยในทุกๆคู่เงินค่ะ เดี๋ยวแต้วยกตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวแต้วเปิดในคู่เงินถัดไป โดยไปที่ปุ่มบวกข้างบนนี้ เลือกดิจิตอลแล้วก็แต้วเลือกอันแรกนะ อี ยู อาร์ จี บี พี Indicator ก็จะตามไปด้วยหรือตัวชี้วัด เอส เอ็ม เอ สิบสี่ กับ เอส เอ็ม เอ ห้า ก็จะตามไปด้วยนะ จากนั้นแต้วก็แค่ตั้งค่าแท่งเทียน โดยที่ไปข้างล่างนี้เลือกประเภทกราฟเป็นแท่งเทียน แล้วก็เลือกเป็น หนึ่ง นาที แล้วก็ปิดมาตราส่วนอัตโนมัติแค่นี้ ทีนี้เราก็จะได้หน้าตากราฟที่นำไปใช้เทรดกับเทคนิคนี้แล้วค่ะ หลักการเข้าออเดอร์ด้วยเทคนิคนี้ก็คือ หนึ่ง เราจะรอสัญญาณการตัดกันของเส้น เอส เอ็ม เอ สอง เราจะรอสัญญาณแท่งเทียนวิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ สาม เราจะรอสัญญาณแท่งเทียนแท่งเล็กหรือแท่งค้อน ปิดใต้เส้นหรือบนเส้น เอส เอ็ม เอ และ สี่ เราจะรอสัญญาณการกดขึ้นหรือกดลงค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสัญญาณการกดลงกันก่อนนะคะ โดยสัญญาณการกดลงของเราอันดับแรกเลย เราจะรอเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ซึ่งเป็นเส้นสีเหลือง ตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ซึ่งเป็นเส้นสีขาว เมื่อมีการตัดกันเรียบร้อยแล้ว เราจะรอสัญญาณที่สอง นั่นก็คือแท่งเทียนแท่งสีแดง มีการวิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นนี้ เมื่อมีการวิ่งข้ามเรียบร้อยแล้ว จะรอสัญญาณที่สาม นั่นก็คือรอแท่งเทียนแท่งเล็กๆ หรือแท่งค้อน จะเป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้ ปิดใต้เส้น เอส เอ็ม เอ สีเหลือง และปิดใกล้เส้นมากที่สุด จากนั้นเราจะกดลงในแท่งถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักตัวอย่างนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นสัญญาณของการกดลง สัญญาณแรกคือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ นั่นคือเส้นสีเหลืองตัดกับเส้นสีขาว เมื่อมีการตัดกันเรียบร้อยแล้ว เราจะรอแท่งเทียน แท่งสีแดง วิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นแบบนี้ จากนั้นสัญญาณที่สาม เราจะรอแท่งเทียน แท่งเล็กๆ ปิดใต้เส้น เอส เอ็ม เอ และใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ มากที่สุด จากนั้นสัญญาณในแท่งถัดไปเราก็ทำการกดลงค่ะเดี๋ยวไปดูสัญญาณการกดขึ้นกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสัญญาณในการกดขึ้นค่ะ โดยสัญญาณแรกที่เราต้องการคือ หนึ่ง เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ซึ่งเป็นเส้นสีเหลือง ตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ซึ่งเป็นเส้นสีขาว เมื่อมีการตัดการเรียบร้อยแล้ว รอสัญญาณที่สอง คือแท่งเทียน แท่งสีเขียว วิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้น จากนั้นรอสัญญาณที่สาม คือแท่งเทียน ปิดเป็นแท่งเล็กๆ หรือเป็นแท่งค้อน จะมีสีอะไรก็ได้ ปิดบนแนวและใกล้แนวมากที่สุด จากนั้นรอสัญญาณในแท่งถัดไปทำการกดขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างสัญญาณการกดขึ้นอีกสักอันหนึ่งนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า สีเหลืองตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ สีขาว เมื่อมีการตัดกันของเส้นสีเหลืองและเส้นสีขาวเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรารอสัญญาณที่สอง นั่นก็คือแท่งเทียนแท่งสีเขียว วิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นแบบนี้ เมื่อแท่งเทียนสีเขียววิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรอสัญญาณที่สาม นั่นคือแท่งเทียน แท่งเล็กๆ หรือแท่งค้อนปิดอยู่บนเส้น เอส เอ็ม เอ และใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ มากที่สุด จากนั้นทำการกดขึ้นในแท่งถัดไปค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวแต้วพาไปดูตัวอย่างจากออเดอร์จริงกันค่ะ อย่างตรงนี้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า สีเหลืองตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ สีขาวเรียบร้อยแล้ว สัญญาณที่สองคือแท่งแดงหรือแท่งเทียนสีแดงนี้วิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นเรียบร้อยแล้ว สัญญาณที่สาม แท่งเทียนสีเขียวแท่งเล็กนี้ปิดเป็นแท่งค้อนใต้เส้น เอส เอ็ม เอ และใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ แท่งต่อมาแต้วจึงทำการกดลงค่ะ แบบนี้เราก็ชนะได้กำไรไปค่ะ ต่อมามาดูสัญญาณการกดขึ้นกันบ้างค่ะ ตอนนี้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า สีเหลืองตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ สีขาวเรียบร้อยแล้ว มีแท่งเทียนสีเขียววิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า และ เอส เอ็ม เอ สิบสี่ ซึ่งวิ่งข้ามทั้งสองเส้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แท่งเทียนสีแดงปิดเป็นแท่งค้อนหรือเป็นแท่งเล็กใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ แท่งปัจจุบันเราจึงทำการกดขึ้นค่ะ แบบนี้เราก็ชนะได้กำไรไปค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการเทรดด้วยเทคนิคนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวแต้วสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับการกดขึ้นด้วยเทคนิคนี้ สัญญาณแรกเลยที่เราต้องการคือ หนึ่ง เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ซึ่งเป็นเส้นสีเหลือง ตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ สีขาว เมื่อเส้นสีขาวตัดกับเส้นสีเหลืองเรียบร้อยแล้ว เราจะรอสัญญาณที่สอง นั่นก็คือรอแท่งเทียน แท่งสีเขียววิ่งข้ามขึ้นไป โดยการวิ่งข้ามจะต้องข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นนี้ สัญญาณที่สามที่เราจะรอต่อคือ รอแท่งเทียน แท่งเล็กๆ หรือแท่งค้อน ปิดเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ และปิดใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ มากที่สุด จากนั้นเราจะทำการกดขึ้นในแท่งถัดไปค่ะสำหรับการกดลงด้วยเทคนิคนี้ สัญญาณแรกเลยคือ เราจะรอเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า สีเหลือง ตัดกับเส้น เอส เอ็ม เอ สิบสี่ สีขาว เมื่อเส้นสีขาวตัดกับเส้นสีเหลืองเรียบร้อยแล้ว เราจะรอสัญญาณที่สอง นั่นคือ แท่งเทียน แท่งสีแดง วิ่งข้ามเส้น เอส เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นลงมา จากนั้นรอสัญญาณที่สาม แท่งเทียน ปิดเป็นแท่งเล็ก หรือแท่งค้อน ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ และใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ มากที่สุด แท่งต่อไปเราจะทำการกดลงค่ะสำหรับวิธีการฝากเงินก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่เงินฝากข้างบนตรงนี้ จากนั้นเขาจะพามาหน้าวิธีการชำระเงิน เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะชำระช่องทางไหน ซึ่งถ้าง่ายที่สุดแต้วก็แนะนำเป็นผ่าน คิว อาร์ ของธนาคารนั้นๆ อย่างเช่นสมมุติตรงนี้แต้วยกตัวอย่างเป็นของกสิกร ซึ่งเป็น คิว อาร์ เราก็เลือกเข้าไป เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเติมกี่เหรียญ หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะคะ สมมุติแต้วใช้ สิบห้า เหรียญ ก็กดทำการชำระเงิน เขาก็จะแสดง คิว อาร์ code ซึ่งเราก็สามารถ capture คิว อาร์ code นี้ไว้ในมือถือได้เลย แล้วก็ไปเปิดแอปธนาคาร แล้วก็เลือกสแกนเงินจากคลังรูปภาพของเรา จากนั้นก็กดทำการชำระเงิน เงินก็จะเข้าไปอยู่ในพอร์ตเราค่ะ ซึ่งเดี๋ยวแต้วจะทำการสแกน คิว อาร์ ให้ดูเลยนะคะ พอสแกนเรียบร้อยแล้ว เงินก็จะเข้ามาอยู่ในพอร์ต สิบห้า เหรียญก็อยู่ในพอร์ตเงินจริงของเราเรียบร้อยแล้ว ในการเทรดก็จะมีทั้งการแพ้แล้วก็การชนะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากชนะมากกว่า เพื่อนๆก็ควรรอตามเงื่อนไขหรือรอตามสัญญาที่แต้วได้อธิบายไว้ในคลิปนี้ ซึ่งบางครั้งอาจจะใช้เวลาแป๊บเดียวก็ได้เทรดแล้ว หรือบางครั้งก็อาจจะใช้เวลานานหน่อย ก็อยากให้เพื่อนๆรอจนครบเงื่อนไขจึงจะค่อยออกออเดอร์จริงๆนะคะ ซึ่งใน iq option ก็มีเงิน demo หรือเงินฝึกหัดให้เราทดลอง ซึ่งเป็นเงินสีส้ม เราก็สามารถใช้เงินทดลองตรงนั้นในการฝึกเทคนิคนี้ก่อนก็ได้ พอเราชำนาญแล้วอัตราการชนะดีแล้ว หรือเริ่มทำกำไรได้แล้ว เราก็ค่อยมาเติมเงินจริงเพื่อทำกำไรจริงๆค่ะ แต่หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆเทรดจนสามารถทำกำไรได้ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ